อันส่วนนี้จะเป็นรอยร้าวของผนังนะครับ ตรงแนวใกล้กับขอบวงกบหน้าต่างนะครับ ซึ่งเป็นรอยร้าวที่เกิดขึ้นได้เป็นปกติ แล้วก็เป็นรอยร้าวที่ไม่อันตราย แต่เป็นรอยร้าวที่สร้างปัญหาให้กับเราก็คือว่าน้ำจะซึมเข้าตามรอยแตกร้าวแบบนี้นะครับ เข้าไปข้างในทำให้เกิดปัญหาเรื่องของสีโป่งพอง หรือว่าสีหลุดล่อนจากภายนอกรวมทั้งภายในที่อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาด้วยนะครับทีนี้จากรอยร้าวที่เราเห็นแบบนี้นะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าขนาดของรอยร้าวนั้นเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ วิธีการก็เราจะมีการวัดรอยร้าวนะครับ อย่างตัวอย่างเช่น เรามีแผ่นวัดรอยร้าวอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ใช้แผ่นวัดรอยร้าวเนี่ยไปทาบกับในส่วนของขนาดของรอยร้าวนะครับ เพื่อที่จะลากดูว่ารอยร้าวประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง มิล นี่คือขนาดรอยร้าว ถ้ารอยร้าวที่ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ เราไม่ต้องไปกรีดรอยร้าวให้กว้างขึ้น เราสามารถที่จะซ่อมรอยร้าวแบบนี้ได้นะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ใช้เกรียงค่อยๆขูดนะครับ ขูดสีตรงแนวนี้ออกนะครับ ขูดออกเพื่อที่ให้ เป็น ผิวมันจะได้สะอาดนะครับ จากจุดตรงนี้ นะ ขูดสีพวกนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อให้ถึงผิวที่แข็งแรงนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ตัวปลายเกรียงนะครับ ค่อยๆกรีดตามแนวร่องของรอยร้าว เพราะเมื่อกี้ตอนที่เราขูดนั้นนะครับ มันอาจจะไปทับร่องนะครับ เราก็ขูดขูดออกนะครับ เพื่อให้เห็นร่องของรอยร้าวตามขนาดเท่าเดิมนะครับนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ใช้แปรงปัดๆนะครับทำความสะอาด เพราะว่าหลังจากที่เราเราไปขูดสีออก แล้วเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นนะครับ ตามแนวของรอยแตกร้าวนะครับ เราก็ปัดปัดฝุ่นเพื่ออะไรเพื่อให้ผิวสะอาดนะครับครับตอนนี้เราเลือก Weber Dry Seal นะครับมาเป็น วัสดุในการซ่อมรอยแตกร้าวเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของน้ำซึมนะครับ ซึ่งในส่วนแรกนั้นเราก็จะต้องใช้ตัว Weber Dry Seal นะครับ ผสมน้ำให้เจือจางเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการ เตรียมพื้นพื้นผิวในการที่เราจะทำระบบกันซึมนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็คือว่าเราก็เปิดฝาของตัว Weber Dry Seal ขึ้นมานะครับ Weber Dry Seal ก็จะเป็นอะคริลิกทากันซึมนะครับ ก็สามารถที่จะ เปิดใช้แล้วก็เก็บไว้ใช้ต่อได้อีกนะครับ เปิดน้ำ นะครับ ผสม นะครับ ใส่น้ำทีละน้อยๆนะครับ อันนี้เป็นการผสมน้ำเพื่อที่จะให้ Weber Dry Seal นะครับเป็นตัวเตรียมพื้นผิวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปใช้ทาในส่วนนั้นในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทากันครับครับเมื่อเราผสมตัว Weber Dry Seal เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้ เนื้อมันเหลวลงนะครับ เราก็ใช้ตัว Weber Dry Seal นะครับเป็นตัวเตรียมพื้นผิวนะครับ อันนี้มันก็จะจะเหลวนิดๆนะครับ เป็นการปรับสภาพแล้วก็เป็นการเตรียมพื้นผิว เราก็จะเห็นว่าพอตอนที่เราเตรียมพื้นผิวนั้นนะครับ ด้วยความเหลวของมันก็จะ ทำให้มองเห็นร่องชัดเจนขึ้นนะครับ อ่านี่เป็นเห็นร่องชัดเจนขึ้นนะครับเราก็ทาไปตามตามร่องของรอยร้าวที่เรามองเห็นนะครับแล้วก็ไปข้างๆนะครับเพื่ออะไรเพื่อเป็นการปรับทั้งพื้นผิวแล้วก็ปรับทั้งเรื่องของของฝุ่นที่มีอาจเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้เราปรับแค่ในส่วนนี้นะครับ ที่มันเหลวไปเนี้ยอันนี้เราก็ปาดปาดให้ ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรารอให้ชั้นแรกที่เราเตรียมพื้นผิวไปแห้งนะครับเราก็ใช้ตัว Weber Dry Seal ที่ เนื้อเข้มข้นไม่มีการผสมนะครับก็มาทาตามตามร่องนะครับทาตามร่องหนาๆเลยนะครับเที่ยวแรกเราทาหนาๆไปก่อนนะครับลากตาม ตามร่องไปนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ตัว Weber Dry Seal นั้นนะครับมันลงไปอยู่ในร่องให้เต็มนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของเที่ยวแรกนะครับเที่ยวแรกเราก็ทาลงไปตามตามร่องในจุดตรงนี้นะครับในส่วนของเที่ยวแรกอาจจะดูไม่ไม่สวยงามนะครับแต่ว่าเราได้ความคงทนในส่วนของเที่ยวแรกหลังจากที่เราทิ้งเที่ยวแรกไว้ทาเที่ยวแรกเสร็จแล้วนะครับก็ทิ้งไว้ให้แห้งสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่จะทาเที่ยวที่สองครับหลังจากเที่ยวที่สองเริ่มแห้งแห้งลงนะครับหรือว่าหมาดๆนั้นนะครับเราก็ทาอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นเที่ยวที่สามเพื่อที่จะเริ่มลากนะครับแต่ที่ที่สามเราก็จะเริ่มลากให้มันสวยงามมากขึ้นไปตามตามแนวนะครับอันนี้การที่เราทานะครับก็อันนี้ความสวยงามก็ขึ้นอยู่กับความ ปราณีตนะครับความปราณีตของเราในการทานะครับอันนี้คืออันนี้ท่านดูนะครับอาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่เพราะว่าเป็นการทาตัวอย่างนะครับซึ่งอันแบบนี้นะครับเวลาทำเนี่ยช่างที่ทำงานนะครับถ้าเขามีความชำนาญเนี่ยเขาก็จะทาได้ได้สวยงามนะครับแล้วก็เราลากเป็นแนวนะครับเราก็ลากเป็นแนวแบบนี้มากขึ้นนะครับทีนี้ความสวยงามของแนวพวกนี้นะครับขึ้นอยู่กับแปรงที่เราใช้ด้วยนะครับแปรงที่เราใช้แล้วก็ความนิ่งของของมือที่เรา เราจะลากนะครับนี่คือการที่เราลากเป็นเส้นในเที่ยวที่สองนะครับเพื่อให้ได้ความสวยงามแล้วก็ไหลตามขอบนะครับเพื่อให้ขอบมันเรียบนะครับ อันนี้การใช้งานถ้าเราทำงานเสร็จนะครับเราไม่ควรใช้กระดาษทรายขัดนะครับเราอาจจะต้องลากให้เรียบตั้งแต่ตอนแรกตามเส้นนะครับแล้วก็รอจนแห้งสนิทนะครับพอหลังจากแห้งสนิทเราก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของ การทาสีทับได้เพื่อความเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการทำระบบกันซึมตามรอยต่อรอยแตกรอยแยกของผนังจุดต่างๆได้ครับเพื่อเป็นการป้องกันการซึมจากภายนอกเข้าข้างในครับ